ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่ช่องไมชาโค นะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่ กันนะคะ ก็ก่อนการทำนายก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านไพ่นะคะ ขอบคุณการกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็การรับชมจนจบคลิปนะคะ การทำนายเป็นแบบพลังงานรวม อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ วันนี้จะมาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไร ของคุณนะคะไพ่มีอะไรจะบอกกับคุณนะคะ มาเริ่มที่ตัวตนของคนที่เป็นเจ้าของ คลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงกันอยู่บ้าง รู้สึกเป็นยังไงกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขออนุญาตเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ ขอเปิด ตัวตนของคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ค่ะ ตอนนี้เหมือน กำลังมีความกังวลอะไรอยู่หรือเปล่าคะ นะคะ อยู่ใน ไพ่ว่ามีความกังวลนะคะ ตัวไพ่อะนะคะ ออกมาว่าคุณอะ เหมือนคุณ ชัดเจน กับหัวใจตัวคุณเองแล้วนะคะ ว่าคุณจะเดินหน้า ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ก็คือการที่คุณ จะมาเป็น The Magician ก็คือ เป็นคนที่ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นนักทำนายก็ได้นะคะ เป็นคนเก่ง ผู้อ่านแม่หมอมองว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มี ความฉลาดนะคะ มีคนที่มีจินตนาการสูงนะคะ ยังอาจจะเป็นคนที่เรียนมาทางหนึ่งแต่ไปทำอีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วคนที่ คือเป็นคนเก่งมีพรสวรรค์ ฉลาด มีความรู้ความสามารถครบทุกด้านเลยนะคะ แล้วคุณสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ หรือคุณอาจจะเป็นนักทำนาย หรือสื่อสารติดต่อ ติดต่อกับ เป็นผู้รับส่งสารก็ได้ค่ะแล้วก็คุณเป็นคนที่ไพ่ The Magician ก็คือว่า ด้วยคุณเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถฉลาดแล้วก็รู้หลายๆอย่างได้นะคะเพราะฉะนั้น คุณทำอะไรก็จะสำเร็จ เหมือนคุณกังวลนะคะว่าการที่คุณจะมาเป็น The Magician เนี่ย หรือมาสร้างสรรค์อะไรสิ่งต่างๆอาจจะมาเป็นคน สื่อสาร กับจักรวาลอะไรเงี้ยคุณมีความกังวลกับเรื่องนี้ทั้งที่จริงๆแล้วคุณก็ ชัดเจนแล้วเนาะกับหัวใจตัวเองว่าคุณจะเหมือน จะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็คือคุณจะเดินหน้าเป็น The Magician แต่คุณมีความกังวลทีนี้มาดูว่าแล้วไพ่ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะถ้าคุณเนี่ย เพื่อจะลดความกังวลของคุณนะคะให้ไพ่ออกมาบอกเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ถ้าเกิดว่า เพื่อลดความกังวลถ้าเกิดว่าจะออกมาเป็น The Magician นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณ จะรู้สึกมีความสุข ไพ่10ถ้วยเนี่ยก็คือว่ามีความสุขสมหวัง สมบูรณ์พร้อม ไพ่ใบนี้เกิดคือเป็นผลจากการที่เราได้ทำสิ่งดีๆต่างๆนะคะทำให้เรามีความสุข นะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่าง น่าผู้อ่านมองว่าสิ่งที่คุณกังวลเนี่ยมันจะจบสิ้นไป นะคะแล้วคุณเนี่ยเหมือน จะได้3ถ้วยนี่ก็คือ จะได้เจอทีมเจอคนที่ทำอะไรเหมือนกันเป็นสังคมเดียวกันนะคะที่มีความเข้าใจกัน แล้วก็จะได้เฉลิมฉลอง ขอให้คุณเข้มแข็งนะคะแล้วก็ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะไม่ต้องกังวลค่ะควบคุม อารมณ์และจิตใจของตัวเองให้ได้ นะคะ แล้วก็เข้มแข็ง นะคะไพ่ The Strength เนี่ยก็คือคนที่มีความอดทนควบคุมจิตใจตัวเองได้ดีมีพลังอำนาจในตัวเองมีปฏิภาณไหวพริบฉลาดนะคะ มี Infinity เหมือน The Magician เลยเห็นไหมคะ ฉลาดหลักแหลมแล้วก็สามารถควบคุมสิงโตได้อะค่ะ ก็คือแมวเนี่ยควบคุมสิงโตได้นะคะ หรือเป็นผู้หญิงถ้าเป็นไพ่ใบอื่น ก็แสดงว่าเป็นคนที่เก่งจริงไหมคะเพราะฉะนั้นให้คุณควบคุม อารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะจิตใจให้ได้ควบคุมความกลัวให้ได้ค่ะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลอง นะคะมีความสุขนะคะกับสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะไม่ต้องกังวลค่ะ แล้วไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เหมือน จบสิ้นตัวตนเดิมกลายเป็นตัวตนใหม่ นะคะ กลายเป็นคุณคนใหม่นะคะ ที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความเข้มแข็งนะคะ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้คุณฝึก สิ่งที่คุณต้องการจะทำอะค่ะ ให้คุณฝึกฝน เปลี่ยนแปลงตัวเอง เรียนรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองค่ะ ให้เป็นประจำขยัน มีความเพียรพยายาม ฝึกฝนตั้งใจใส่ใจนะคะ ในการที่จะแบบ ให้เรามีความชำนาญความเก่งในสิ่งที่เราต้องการสร้างนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ คุณทำได้นะคะ โอ้นะคะไพ่ The Hermit ก็ขึ้นนะคะ นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ คุณจะได้คำตอบนะคะ หรือคุณจะค้นพบ แสงสว่างนะคะ ในตัวคุณเองเมื่อคุณฝึกฝนมากๆเข้าอะค่ะ คุณจะได้ ค้นพบสัจธรรม ค้นพบแสงสว่างนะคะ หรือค้นพบคำตอบ นะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ แล้วคุณก็จะเหมือน จะ เดินหน้านะคะ ไพ่ แปดถ้วยเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณจะ ทิ้ง หันหลังให้กับบางสิ่งแล้วก็เดินหน้า นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือให้คุณเนี่ยปล่อยวางไม่ยึดติดนะคะ แล้วคุณเนี่ย ก็จะ มีความสุขนะคะ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ ก็คือลงมือทำความหมายก็คือ สิ่งนี้เหมือนกับว่า แม่หมอมองนะคะว่าการที่เป็น The Magician เนี่ยจะเติมเต็มความรู้สึกของคุณ แต่ไพ่เหมือนออกมาบอกว่าให้คุณเนี่ยเรียนรู้ฝึกฝน ฝึกทักษะพยายามตั้งใจ นะคะ ฝึกทำทุกวัน นะคะ ฝึกทักษะ แล้วคุณจะได้ ค้นพบ ความสามารถที่แท้จริงของคุณ นะคะ ที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง นะคะ หรือกลับเข้ามาในตัวคุณเองเนี่ยคุณจะพบคำตอบนะคะ แล้วก็มันจะได้เติมเต็ม แปดถ้วยเนี่ยคือเหมือนว่าคุณหันหลังให้สิ่งที่ไม่เติมเต็ม แล้วสิ่งที่คุณเป็น The Magician เนี่ยแม่หมอมองว่าจะช่วยเติมเต็มให้คุณเนี่ย ครบ10ถ้วยแล้วก็มีความสุข เพียงแต่ให้คุณน่ะ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็ไม่ยึดติด กลับมาหาตัวเองนะคะ ไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ คือแม่หมอมองว่าเราก็สามารถ ทำสิ่งที่เราอยากจะสร้างสรรค์และมีคุณค่าเนี่ย ถ้าเรายังมีงานที่ทำอยู่เราสามารถทำควบคู่กันได้จริงไหมคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง กังวลว่าเราจะออกมาทำอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยเราก็ยังทำงานเดิมของเราได้เราก็จัดเวลาเรียนรู้ เปลี่ยนแปลงทำคู่กันไปได้อะค่ะนะคะแม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะคะอย่างยกตัวอย่างงานเปิดไพ่อย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอก็ทำเวลาไหนก็ได้ ก็ยังทำงานอยู่นะคะแต่ไม่งานไม่ประจำนะคะ เป็นงานออนไลน์นี่นะคะแต่ว่าก็มาเปิดไพ่ เวลาไหนก็ได้อะค่ะที่เราสะดวกนะคะก็สามารถทำคู่กันได้อันนี้เป็นงานที่เราอยากทำแล้วเราชอบเนี่ยค่ะ นะคะ มาดูว่าแล้ว ไพ่ ขอไพ่สรุปเลยแล้วกันค่ะว่า ถ้าเราเนี่ย เลิกกังวลนะคะแล้วก็ลงมือทำนะคะในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย นะคะ แล้วจะเป็นยังไงคะ นะคะ คุณก็ จะได้อะไรมั่งอะ จะเป็นยังไง ว้าว ว้าวนะคะ นะคะ ใต้สำรับก็เป็น คิงไม้นะคะ คือคุณ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ เนี่ยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะทำงานเก่ง นะคะแล้วก็ คือคุณ เป็นคนที่คุมทุกสถานการณ์ได้นะคะ คุณจะมีความสุขอะค่ะ คือเป็นตัวของตัวเอง หันกลับคุณจะรักตัวเองภูมิใจในตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วคุณก็จะได้ รับเงิน คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ความสมบูรณ์พร้อมให้อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์พร้อมทางด้าน การเงิน แล้วก็ได้เติมเต็ม สบายใจมีความมั่นคงทางจิตใจไม่ขาดแคลนนะคะแล้วก็มีความสุขความสมบูรณ์ความมั่นคง ปลอดภัยในเรื่องทรัพย์สิน ครอบครัวก็มีความสุข นะคะ แล้วไพ่ก็ออกมาบอกว่าก็ให้คุณ7เหรียญเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าให้คุณเนี่ย ใจเย็นนะคะ รอคอยผลลัพธ์ รอเป็นใจเย็นพอค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่ง คือการที่คุณเป็น The Magician อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเรียนรู้ แล้วก็ต้องฝึกทักษะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณใจเย็น นะคะรอคอยผลลัพธ์ ฝึกทักษะทุกๆวัน นะคะตั้งใจตั้งมั่นทำทุกวันสม่ำเสมอนะคะตั้งใจฝึกนะคะ แล้วสิ่งที่ได้ก็คือคุณประสบความสำเร็จ แน่นอนนะคะคุณจะมีบัลลังก์ของตัวเอง เป็นคิงไม้ที่ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณตั้งใจ นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่บอกใครก็ได้นะคะ เพราะคิงไม้เนี่ยเป็นประเภทชอบทำงานนะคะเป็นผู้นำแต่ไม่ชอบประกาศตัว นะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะสมบูรณ์ แล้วนะคะไม่ต้องกังวลค่ะคุณทำได้นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ พอคุณ เริ่ม อ่านเมื่อพอคุณเริ่มทำได้อะค่ะ นั่นแหละค่ะนะคะได้ฝึกทักษะเดี๋ยวมันจะเชี่ยวชาญเองไม่มีใคร เก่งมาตั้งแต่เกิดนะคะทุกคนต้องเริ่มจากศูนย์ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ค่อยๆฝึกเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองอะค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะคุณทำได้ นะคะมันก็จะค่อยๆเริ่มเป็นสเต็ปอะค่ะ1 2 3 4เหมือนงานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้อะค่ะเราก็เริ่มจากคนที่ไม่มีความรู้ประสบการณ์ ก็เริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนทำมา10 ปีอะค่ะ ก็ความชำนาญเราก็มีมากขึ้นเราก็เก่งมากขึ้นจริงไหมคะเราก็จะได้เงินจากสิ่งนั้น มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะก็ใจเย็นรอคอยผลลัพธ์แล้วก็ทำเยอะๆค่ะคาดหวังน้อยๆนะคะ แล้วก็ทำ สิ่งที่มีคุณค่ามีความสุข ให้กับตัวเรานะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเป็น คิงไม้แน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ